ย้อนโพสต์ต่ายหลังทิมพิธาร้องเพลงจันเจ้าเอ๋ยถึงกับกรี๊ดไม่ไหว เรียกว่าด้อมส้มถึงกับฟินยิ้มกันทั้งรายการหลังทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และผู้ได้รับคะแนนเลือกตั้งอันดับหนึ่งว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเข้าร่วมรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยสรยุทธสุทัศนจินดาและพิชยทันจันพุทธผู้ดำเนินรายการโดยช่วงหนึ่งทิมพิธา ได้เล่นกีตาร์และร้องเพลงจันเจ้าเอ๋ยเพลงโปรดของน้องพิพิม โดยมีพิธีกรทั้งสองท่านยืนให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดและช่วยร้องคลออย่างบรรยากาศ ในขณะที่คอมเมนต์ขณะไลฟ์เต็มไปด้วยอีโมจิหัวใจเชียร์ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ทั้งนี้ได้มีชาวเน็ตออกมาเปิดเผยถึงความสำคัญของเพลงจันเจ้าเอ๋ยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งเพลงนี้นอกจากน้องพิพิมจะชอบแล้วตัวต่ายชุติมาอดีตภรรยาของทิมพิธา ยังเคยโพสต์ไว้ครั้งยังเป็นสามีภรรยากันชาวเน็ตยังเผยอีกว่าแม่ต่ายบอกตลอดว่ากระต่ายของแม่คือ กระต่ายน้อยบนดวงจันทร์ Rabbit on the Moon ท่ามกลางคอมเมนต์ฟินแฟนคลับ